ไหนอยู่ในรถเลยครับ
ยังยังกำลังจะออก ก็ไม่รู้ไงเราก็จะไม่รู้ใครคุมไม่รู้ก็คือ
สักสิบสิบสอง
ครับ
ศูนย์
แล้วเรามาถึงที่เกิดเหตุนี่เจออะไร
มามีสายตรวจครับร้อยเวรผม
อืม
แล้วก็พอทอครับแพทย์เวรกับตัวมา
สรุปว่าเสียชีวิตกี่คนอ่ะ
สองคนครับผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
อืม
ตอนนี้กำลังเปิดเปิดประตูอยู่
โอเคครับ
ข้างนี่บอกผมไม่รู้ผมบอก
คนเก็บหมดคนเก็บหมด คนเก็บหมดละ
เอามีเทปกาวมีเทปขาววางไว้บนคารถ เข้าห้องนอนมันมีเครื่องนอนเลยเนาะครับ
ครับ
คนรับวันวัน
แล้วก็ ติด
โทรติดก็ไม่มีคนรับ
ไม่ติดไม่มีคนรับ
ใช่เมื่อวานนี้ก็เมื่อวันจันทร์ก็โทรติดไม่มีคนรับเมื่อวานก็ให้เพื่อนมันโทรมาชื่อศักดิ์โทรมาติดก็ไม่มีคนรับศักดิ์ก็ยังโทรกับพี่อยู่ว่า
มารับ
พี่ผมโทรไปแล้วนะมันไม่รับสาย
คือตัวเขากับแฟนเขาเคยมีปัญหาอะไรกัน
มันจะทะเลาะกันบ่อยมากคู่นี้ทะเลาะกันแทบทุกครั้งเลยผู้หญิงทะเลาะกันเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้าน
เป็นเป็นใครครับที่หึงหวง
ผู้ชายหึง
อืม
ผู้ชายจะหึง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อแอค่ะล่าแอ
แอ
ค่ะล่าแอแต่ว่าเพื่อนๆเขาจะเรียกไอล่า
ละแอ
ใช่ค่ะ แต่หนูจะเรียกเขาแอ้ละแอ้
แอ
เขียนในเฮล่าคือคนสุดท้อง
ล่าคุณสุดท้อง
ชื่อจริงๆชื่อแอ
ผู้ผู้หญิงล่ะครับผู้หญิงชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ชื่อแหม่ม
ศูนย์แปดหก
เขาทำงานอะไรครับแอร์เนี่ย
เขาส่งน้ำแคเซียค่ะ
แล้วแล้วตัวผู้หญิงเขาทำงานทำอะไรไหมครับ
ผู้หญิงอ่ะทำทำเลิกเลิกทำทำเลิกเลิกช่วงหลังมานี่เห็นว่าไม่ได้ทำงานอ่ะพี่ก็คิดว่าหึงเพราะน้องชายจะเป็นคนขี้หึง เพราะว่าจะบ่นประจำว่า พอทะเลาะกันแฟนก็หนีขึ้นบ้านไปฝางไปอะไรนะคะแล้วก็น้องก็จะไปตาม
ฝ่ายหญิงนี่หน้าตาดีด้วยไหมครับ
หน้าตาดีมาก ผู้หญิงจะเป็นคนหน้าตาดี
ลูกนี่คือมีลูกด้วยกันใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ผู้หญิงก็จะไม่พี่ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาจะมีลูกกับแฟนเก่าเขาแต่ผู้ชายกับนี่คนนี้ไม่มีลูกกัน
เขาคบกันได้นานหรือยังครับ
น่าจะประมาณปีปีปีกว่า
แล้วเขามาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณ
ๆมันอยู่ตรงนี้แต่ก่อนนี่มันอยู่ตรงไหนอ่ะมันย้ายแต่ก่อนเขาอยู่กับพี่ ตอนที่เขายังไม่อยู่กับผู้หญิงคนนี้เขาอยู่กับพี่ แล้วพอเขาอยู่คนนี้เขาก็ย้ายออกมาตอนแรกเขาอยู่ที่ไหนอะอยู่อยู่แถวหนองหอย แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ไม่กี่เดือนไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ไม่ค่อยได้ติดต่ออะ
พี่คะตอนเขาทะเลาะกันรุนแรงไหมคะปกติถึงขั้นลงไม้ลงมือไหม
ก่อนหน้านี้มันมีลาง
มันก็พี่ก็ไม่ได้อยู่กับเขาอะแต่ว่ารู้ว่าน้องชายมันขี้หึง
อืม
ก่อนหน้านี้มันมีลางสังหรณ์อะไรไหมครับ
มันก็จะแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนมันก็จะโพสต์แบบว่าโพสต์แบบโพสต์เหมือนกับจะฆ่าตัวตายนะหลายครั้งแล้วเมื่อช่วงปีเมื่อต้นต้นปีอะแล้วเพื่อนมันก็บอกว่า เพื่อนมันก็เตือนบอกว่าให้เลิกเลิกซะถ้าไม่เลิกมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยจริง ๆ เพื่อน